คุณเจ้านะคะ และก็ขอกราบสวัสดีท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะที่ได้มาตุ่มมาโฮมกันในมื้อนี้นะคะมื้อนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมื้อที่ดีมื้อหนึ่งนะคะที่เฮาสิได้มา ประชาสัมพันธ์กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน สองร้อยยี่สิบสอง ปีอุบลราชธานีนะคะสำหรับทางเทศบาลนครอุบลของเฮานะคะ ในกิจกรรมแรกที่เฮาได้เริ่มขึ้นแล้วนั่นก็คือเกี่ยวกับกิจกรรมการประกวดโลโก้ สองร้อยยี่สิบสอง ปีอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งได้จัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ได้มีคนมาสมัคร ส่ง แบบโลโก้เข้ามายังชุมชนนะคะแล้วก็หลากหลายนะคะเข้าก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการตัดสินขึ้นนะคะแล้วก็ได้โลโก้ขึ้นมานะคะ สองร้อยยี่สิบสอง ปีอุบลราชธานีซึ่งออกแบบโดยนายธีรพงษ์อมรสิงห์นะคะ ซึ่งบังเอิญนะคะที่ว่าพอเขา ได้น้องเขาได้คะแนนนะคะผ่านเข้ารอบและได้คัดเลือกแล้วก็จึงได้มาเบิ่งว่าเป็นผลงานของไผนะคะพอเขามาเบิ่งแล้วอ้าว เป็นผลงานของเอ่อเป็นผลงานของคนบ้านเฮาเป็นเด็กน้อยบ้านเฮานี่เองนะคะก็ดีใจนะคะ แล้วก็สำหรับตราสัญลักษณ์นะคะ สองร้อยยี่สิบสอง ปีอุบลราชธานีนะคะ เฮาจะได้เห็นว่าเป็นรูปเลขสองไทยนะคะซึ่งมาจากเลขสองไทยหน่อยนะคะสาม สองสองสองสามตัวนี้มารวมกันนะคะ หางของเลขสองตัวเทิงนะคะก็ที่ชูขึ้นไปเป็นยอดของต้นเทียนนะคะซึ่ง ได้บ่งบอกถึงเป็นเมืองแห่งถ้ำเมืองแห่งเทียนนะคะและ ส่วนโค้งๆของ เลขสองไทยนะคะก็เปรียบเสมือนกับกลีบของดอกบัว ซึ่งบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุบลราชธานีเป็นเมืองดอกบัวงามนะคะ เลขสองสามโตสองสองสองมาคล้องกันบ่งบอกให้เห็นถึงว่า เป็นการรวมการตุ่มการโฮมกันของพวกเฮาการให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีของเฮามีความฮักแพงต่อกันมีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ สำหรับคำว่าอุบลราชธานีนะคะ เป็นตัวหนังสือที่ ได้ออกแบบขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นประยุกต์มาจากตัวหนังสือไทยหน่อยนะคะ และสำหรับตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่แถวข้างล่างสุดนะคะ จะเป็นสร้างความเป็นสากลขึ้นให้เพื่อที่ว่าให้พี่น้องชาวต่างชาติเพิ่นได้รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์อิหยังนี่คือเข้ามีการจัดงานบุญหยังขึ้นมานั่นก็คือ สองร้อยยี่สิบสอง ปีอุบลราชธานีนะคะ